สวัสดีครับก็มีอะไร เปิด วันนี้ช่วงที่ไปที่แม่สาย ก็ไม่ทราบอะไรมันกระเด็นเข้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็มันก็เจ็บๆแสบๆแล้วก็ น้ำตาออกมาเยอะ ระหว่างทางกลับเลยแวะที่โรงพยาบาลแม่จันก็ ไม่น่าเป็นไรมากครับเพราะว่าหมอตรวจดูแก้วตาทุกอย่างปกติอยู่แต่มีฝุ่นแบบ เล็กมากๆแหลมคมมากๆเนี่ยมันไปกระทบเปลือกตาให้ตาระคายเคืองก็ใช้น้ำเกลือ 500 ซีซี ล้างทั้งขวดดิดแบบลาดตาแบบคืองั้นระดับฝุ่นผงเล็กๆลงหลุดแน่นอนก็ดีขึ้นครับ นี่ประเด็นที่ผมจะ คุยวันนี้ เนื่องจากเรื่องนี้ครับ จะบอกว่าตั้งแต่ แม่สาย ตาขวานี่พลาดไปหมดเพราะว่าน้ำตาออกมันเคืองตาหมด มองแล้วไม่ค่อยชัดมันก็เบลอๆอยู่ มาถึงโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าทางนี้คือปิดตาเพราะว่ามันมีการระคายเคืองก็ อย่าเปิดตา ให้ปิดตาพักน้อยๆ1 คืนและมียาหยอดตาตลอดเวลา อยู่โรงพยาบาลก็ตาเดียว ขับรถกลับมาใส่แว่นตาก็ไม่ได้อีกมันก็ พอมันติดตรงนี้ทำให้โฟกัสมันเปลี่ยนไปก็ต้องใส่แว่นตาขับรถแล้วก็จนมาถึงบ้าน เรียกว่า ทำทุกอย่าง ด้วยตาข้างเดียว มันเห็นแปลกๆไปหมดแล้วครับมันอึดอัดมัน บรรยายไม่ถูกอะ บรรยายไม่ถูกว่าไอ้ตาข้างเดียวเนี่ยมันทำงาน อย่างเงี้ยแล้วภาพที่เห็นมามันก็แบบว่า เหมือนเห็น ไม่เต็มจอ มิติในมุมมองมัน เหมือนแค่นี้มันหายไปข้างหนึ่ง มันเห็นไม่เต็มจอจริงครับมันเห็นไม่เคยเราเคยเห็นกว้าง ออกซ้ายขวากับเห็นแค่นี้ มิติการมองจะใส่แว่นตา ก็เหมือนกัน มิติการมองมัน ไม่ชัดเนี่ยจะก้มดูคำนวณจะเก็บของอะไรก็แล้วแต่ปั๊บมันทรมานนะ มัน รู้เลยว่าแบบโลกเปลี่ยนไป มองอะไรก็ไม่เหมือนเดิม มองดวงอาทิตย์จะถ่ายภาพดูหมาดูนกดูต้นไม้ไม่เหมือนเดิม สิ่งที่ผมจะสื่อคือว่าแล้วพระเจ้าอยู่รัชกาลที่9อ่ะท่านมีพระเนตรข้างเดียวอ่ะ ท่านทรงงานทุกอย่าง ท่านทำได้ยังไงอ่ะ เข้าใจเลยว่าท่านลำบากท่านเหนื่อยมาก แล้วก็ท่านสอนลูกชายท่าน สอนลูกสาวท่าน ก็ชัดเจน ลูกสาวคนโตอาจจะผิดพลาดไปที่ไปเรียนต่างประเทศแล้วถ้าไม่ซึมซับไอ้ทำตะวันตกมากเกินไป แต่ลูกชายคนรองที่อยู่ของปัจจุบัน หรือ ลูกสาวคนที่สอง สมเด็จพระเทพรัตน์องค์ที่สามพระจุฬาภรณ์ ก็ทรงงานต่อ ท่านวาง ระบบไว้ดี ไม่รู้นะคุณลองดูด้วยว่าถ้าคุณลอง ปิดตาถ้าข้างหนึ่ง แล้วลองทำทุกอย่าง จะกินข้าว จะล้างจานจะกินน้ำ จะดูนั่นโน่นนี่ มันไม่เหมือนเดิมจริงๆนะ งั้นคนที่เคยกล่าวร้ายกับท่าน ว่าท่าน ไม่ใช่คนดีหรอกครับ อ้น ก็กล่าวร้ายท่านหลายครั้ง ต่างกรรมต่างวาระร้านอาหาร ที่อเมริกาเยอะ คนที่ กล่าวไม่ดีใส่ร้าย พูดเท็จเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 10 นี่ ผมว่าไม่น่ารอดนะครับ ต้องเจอกับตัวเองแล้วจะรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ทุกวันนี้ทำกับพระในหลวง ตั้งแต่โตขึ้นมาตั้งแต่จำความได้เห็นในหลวง ถือกล้องถ่ายรูป ถือดินสอ ถือแผนที่ วิทยุหนีบเอว แล้วพระชายก็ตามเสด็จ เป็นพระบรมจนขึ้นครองราชย์ งานหนักมากๆนะครับงานหนักมากๆ อยากจะบอกว่านะครับ หลายคนจิตอาสา ทำด้วยใจนะฮะ ผมเชื่อว่า 100% ครับมาจากพระหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุด งั้นตรงนี้พวกดราม่าต่างๆเนี่ยที่พูดมาก มึงไม่พายเท้าลานน้ำก็ ท่านที่ฟังผมคงแยกแยะออก เรื่องการจะทำลายสถาบันหลายๆอย่าง หรือท่านใดที่คิดว่าเจ้าคุณพระกับคุณต้นทำถูกก็ไม่เป็นไรครับก็ต่างคนต่างอยู่ไป เราจะรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงสอน ทรงสอนไว้แล้วก็ ในพระสังฆราช ทรงมีพระลิขิตทรงมีพระดำริพระดำรัส ขนาดไหน ถ้าท่านมีโอกาสหรือเคยคลุกคลีหรือเคยเข้าเฝ้าพระสมเด็จพระสังฆราชหรือเคยถามคนใกล้ชิดเนี่ยท่านจะยิ้มแย้มแจ่มใสได้อารมณ์ดีตลอดเวลาท่านจะไม่กริ้วเสียงท่านไม่ดังไม่ก้าวร้าวหรือไม่กล้าวกินแบบไม่ก้าวร้าวไม่กล้าว แต่นิ่มแต่การที่คุณต้นไปเข้าเฝ้าเนี่ย โอ้โห ต้องถอดเทปต้องฟังเทปดูครับว่าน้ำเสียงพระองค์ท่านนี่ เด็ดขาด และคุณต้นยังมาแปลงสาร แล้วคุณพระยังมาแปลงสาร สำหรับผมนะครับผมก็ยืนยันได้พระเจ้าอยู่หัวไม่ทราบเนื้อรายละเอียดพวกนี้หรอกครับ อยากจะทำบุญเนี้ยจะไปทำบุญ จะไปใส่บาตร ดีที่ ทำบุญก็ดีใส่บาตรก็ดี จะเผยแพร่ธรรมะก็ดีหมดละ แต่เนื้อหาภายในล่ะครับ รายละเอียด งั้นคนทำลงรู้ดี นะครับอย่างที่บอกว่าเนี่ย เรื่องการจะไม่เคารพ พุทธรูปซึ่งเป็น ตัวแทนพระพุทธเจ้าเนี่ย สาเหตุเป็นเพราะตัวเองทำผิดหรือเปล่า เคยทำอะไรกับพระพุทธรูปไว้ และโดนกลิ้วมาหรือเปล่า เป็นชนักติดหลังอยู่หรือเปล่าจึงพยายามส่งเสริมว่า พระพุทธรูปไม่ใช่สิ่งสักการะบูชา ของชาวพุทธ ไม่มีในพระไตรปิฎก คือที่ท่านสอนดีก็มีนะไม่ใช่ว่าคุณต้นแบบสอนได้เทหมด เอาหลักการรัตนตรัยมาสอนก็ดีเหมือนที่อาจารย์ในเพื่อนชั้นพูดเนี่ยว่าเล่มแรกอะดี แต่พอเล่มหลังไม่ใช่แล้วเริ่มเพี้ยนบิดเบียนแล้ว นะครับ เหมือนที่แต่ก่อนเนี่ยก็มี สติกเกอร์ตามรถ ที่เขียนว่าพุทธวจนะเนี่ย ผมก็เคยติงไปหลายทีว่าเอ๊ะ แล้วมีใครเนี่ยได้ฟังพระพุทธเจ้า ตรัสหรือพูดจริงๆแล้วพระอาจารย์องค์นั้นได้ฟังมาหรือเปล่า ท่านก็ไม่ได้ฟังมา ท่านก็อ่านพระไตรปิฎกอ่านอรรถกถามาเหมือนกัน ซึ่งอรรถกถานั้นน่ะ ก็เป็นการเรียบเรียงขึ้นมาใหม่เหมือนกันมีการตรวจทานตอบทานว่าจริงหรือไม่จริง งั้นอรรถกถาต่างๆเนี่ยไม่ใช่คำพูดของพระพุทธเจ้าทั้งหมด เป็นพระสงฆ์สาวกเป็นพระอรหันตสาวก แต่ก็เอามาเป็นว่าพุทธวจนะงั้นเราจะฟังแค่พุทธวจนะไม่ฟังสิ่งอื่น ปัจจุบันนี้มีใครรู้หรือได้ยินพระพุทธเจ้าตรัสมามั่งไม่มี ถูกไหมครับไม่มี เนี่ยทำลายศาสนาเนี่ย เหมือนพุทธบริษัทสามเนี่ยเพราะว่า ภิกษุณีหมดไปแล้ว ภิกษุณีต้องบวชโดยอุปัชฌาย์ที่เป็นภิกษุณีซึ่งพระพุทธเจ้าทรงบวชให้แต่พุทธกาลเมื่ออุปัชฌาย์ ซึ่งเป็นภิกษุณีหมดไปแล้วงั้นอุปัชฌาย์ผู้ชายก็บวชภิกษุณีไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงวาง ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเห็นหลวงพ่อท่านก็พูดว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะพระสงฆ์นี่บวชแบบไงฮะบวชเพื่อหากินก็มีอะไรบวชสนุกตามเพื่อนหลายๆอย่างเนี่ย จะว่าไปในการปฏิบัติธรรมะในการเข้าหา พระนิพพาน ในการทำให้จิตสงบเนี่ยฆราวาสจึงเคร่งกว่าพระภิกษุนะครับ งั้นถ้าฆราวาส เคร่งจริงๆไปเป็นฆราวาสสำคัญจะเป็นคนที่สืบทอดศาสนาอย่างจริงจังคือ อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยนะครับ เพราะตอนนี้สังคมพระก็เริ่มเพี้ยนแล้ว เริ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเริ่มมีเงินมีทองเริ่ม นับถือนั่นนี่ เราอย่ามองใคร มองตัวเองว่าแล้วเราดีพอหรือยังถ้าเรายังดีไม่พอก็ปรับปรุงตัวเอง ไม่ต้องมาแนะไปสอนใครนี่ผมพูดเฉยๆว่าเนี่ยปรับตัวเองพอครับไปมองวิพากษ์วิจัยวิจารณ์ แต่ผม วิพากษ์วิจัยวิจารณ์เพื่อปกป้อง พระเจ้าอยู่หัวและปกป้อง ศาสนาพุทธ ซึ่งมีคนพยายามบิดเบือน ให้เข้าสู่เป้าประสงค์ของตนเอง คนทุกคนไม่มีใครดีหมด ไม่มีใครเลวหมด แต่ถ้ารู้ว่าทำผิดแล้วรู้ว่าทำเลวแล้วยังไม่กลับตัวนี่คือเลว ทำโดยไม่ตั้งใจปกติสามัญชน คนทั่วๆไป แต่รู้ว่าผิดยังดันทุรังต่อนี่มันไม่ใช่แล้วครับ เหมือนหลายคนเลิก support ผมเลิกหนุนผมก็เพราะว่า ไปขัดใจไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร นะครับ ผมเนี่ยถ้าใครผมมันจะเป็นอย่างเงี้ย ปากหมาตรงไปตรงมาเอาง่ายๆไม่ช่วยก็ไม่ช่วยแต่ถ้าให้ผมไม่คล้อยตามทำอะไรที่มันผิดๆผมก็ไม่ไป หรือสิ่งที่ผมไม่เชื่อตรงนั้นเนี่ย จะให้ผมไปเชื่อให้ทำตามผมก็ไม่ทำ เพราะเกิดเหตุเพศภัยมาก็จะว่าเรา เพราะคนคนนี้บอกมาถึงทำตามไม่ดี ตัดสินใจเองดีกว่า เพื่อความสบายใจนะครับใช้หลักการเชื่อขึ้นมา เรื่องของ แม่สาย ฟัง นักการเมืองพูดว่าตุลาจะเรียบร้อยไม่มีทางเรียบร้อย เขามาเคยดูหน้างานว่าเนี่ยมันเละเทะขนาดไหนไม่ใช่ว่าขนาดไหนพฤศจิกายังไม่เรียบร้อยเลยเอาให้ตายแต่ครับ ถ้าคุณมองว่าถนนเส้นหลักพหลโยธินเนี่ยไปถึงสะพานหนึ่ง ข้ามแดนได้ดูสะอาดนะ ก็จะพูดได้แต่ให้ตายเลยครับ ผมพนันนะ15 ตุลาก็ยังไม่สะอาด30 ตุลาเส้นหลักก็ยังไม่สะอาดนึกว่ายังมีโคลนเลนเยอะมหาศาลต้องขุดต้องตักออกมา รถต้องวิ่ง โคลนเลนต้องหก ร้านค้าเส้นหลัก ขึ้นเนินมาสะพานหนึ่งเนี่ย ดูเหมือนจะเปิดดีกินได้โทษนะครับ ผมไม่อยากจะพูดว่า เดี๋ยวระวังเรื่องโรคระบาดให้ดีๆเหอะ ร้านค้าที่เคยขายข้างทางนี่ก็เปิดขายตามปกติบางส่วนขึ้นทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยขึ้นเยอะแล้ว ฝุ่นมหาศาล รถวิ่ง ขายของข้างทาง ขายของกินข้างทาง และในฝุ่นมีเชื้อโรคไหมมีแบคทีเรียไหม คือผมไม่ได้ห้ามขายนะคือมันต้องขายเพื่อหากินแต่ว่า ฝุ่นปลิวตลอดเวลามาแล้วของที่คุณกินมันจะมีไม่มีฝุ่นปนเปื้อนเหรอในฝุ่นจะไม่มีแบคทีเรียไม่มีไวรัสหรือ มันมีแน่นอน ร่างกายต่อต้านได้โชคดีไปร่างกายต่อต้านไม่ได้ก็เป็นโรคขึ้นมาก็อันตราย การ บริหารจัดการไม่ดีเลยครับภาครัฐมัน Single Command Center ไม่มีเลย JOC ก็ไม่มี ก็หวังว่าผู้ว่าคนใหม่มาน่าจะดีขึ้น น่าจะมีการวางแผนสั่งการให้ดีขึ้นทั้งการระบบในการป้องกันน้ำท่วมในการต่อไป แต่เชื่อเลยครับว่า ปีใหม่ไปแล้วก็ยังไม่เรียบร้อย บ้านที่พังไม่มีที่อยู่ทำยังไง เอาโคลนออกแล้วต้องมาซ่อมบ้านอีกต้องมารื้อบ้านอีกขยะทำยังไง ที่ไปกองกันไว้ทิ้งกันไว้ จะเข้าไปล้างบ้าน หลายคนที่คอยช่วยล้าง ก็ยังไม่กล้าล้างเพราะว่าถ้าล้างแล้วปั๊บน้ำโคลนน้ำเด่นออกมาถนนอีกแล้ว ก็ไปเดือดร้อนทางอื่นอีก คือบ้านที่ที่สูงล้างปั๊บน้ำไหลที่ต่ำที่ต่ำก็แย่ปลายน้ำก็แย่ งั้นเวลาเคลียร์บ้านต่างๆเนี่ยก็ต้องตามหลักการต้องเคลียร์จากที่สูงไปหาที่ต่ำ เพราะไปล้างที่ต่ำก่อนที่สูงล้างมาก็ไหลมาที่ต่ำอีกอะ ก็มีปัญหาอย่างเงี้ย งั้นก็ต้องคอยไปตามสเต็ปไปตามคิวนะครับ อย่างที่ซอย10เนี่ย ที่เหมืองแดงซอย10หรือว่าทหารไปปั๊บขอช่วยโคลนเลนเนี่ยผมว่าทหารไปทำไมล่ะอ๋อทหารถอนตัวจากซอย10ไปเพื่อช่วยที่อื่นที่หนักกว่า เพราะตอนนี้แค่สัญจรได้งั้นเปิดทางให้สัญจรได้ให้รถอื่นๆเข้าไปช่วยเหลือได้งั้นจะให้ทั้งหน่วยอยู่จนบ้านสะอาดเป็นไปไม่ได้ให้ ถนนสะอาดเป็นไปไม่ได้เพราะเครื่องมือมีน้อย นะครับ ก็ฝากท่านทั้งหลาย อดทนหน่อย แล้วเรื่องนักการเมืองที่มาเยี่ยมนั่นเยี่ยมนี่ผมไม่อยากจะพูดนะฮะ งั้นหลักการที่จะให้การช่วยเหลือเนี่ยมันต้องให้แบบว่า ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ให้ช่วยเขาช่วยตัวเองได้ ดีที่สุด นี่คือทำไมถึงว่าต้องแจกหม้อข้าว ผมกล้าพูดนะผมเชื่อว่า ผมคิดเป็นคนแรกทำเป็นคนแรกเพราะว่าในเมื่อไม่มีเมื่อเครื่องครัวมันจมปั๊บไม่มีข้าวกินปั๊บ เอาข้าวสารไปแจกมาม่าไปแจกมันก็ทำอะไรกินไม่ได้ แล้วระหว่างทำกินเองมันสบายใจกว่าเยอะ แล้วเอาการจะรับข้าวกล่องไปแจกแล้วใครจะไปรับใครจะไปแจก ปัญหาเยอะครับ ที่ทำข้าวกล่องอยู่ไกลจากพื้นที่ ทำข้าวกล่องแล้ว เศษโฟม ใส่พลาสติก ทิ้งยังไง ถ้ากลัวรักโลกร้อนเป็นกล่องกระดาษหรือกล่องย่อยสลายได้ก็แพงมหาศาล เน้นทุกท่านจะเป็นไปได้ครับเนี่ยเรื่องของการน้ำร้อนเรื่องของ หม้อข้าวไฟฟ้าแล้วก็ข้าวสาร นะ กะปิน้ำปลาก็ว่าไป นะฮะนี่ปีเราก็มีหม้อหุงข้าวข้าวสารน้ำพริกก่อนแต่ว่าผ้าห่มก็ต้องการ มุ้งก็ต้องการทุกอย่างมันไปต้องการหมดนะครับ แต่ต้องการลด ข้าวกล่องต้องการลดขยะ หม้อข้าวข้าวสารที่เขาคงกินได้ดีที่สุด เรากินอิ่มเต็มที่แล้วก็ทำให้กินถูกปากด้วย เจียวไข่ ก็ยังโอเค ฝากทุกท่านนะครับเบื้องต้นเนี่ยถึงแม้ว่าบางหลังอยู่บ้านไม่ได้ไปเช่าก็อยู่ไปอยู่ศาลาวัดแต่สามารถหุงข้าวกินเองได้เลี้ยงคนข้างเคียงได้เลี้ยงคนในครอบครัวได้นี่ ดีแล้วครับ ดีกว่ามาข้างนอก แล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องออกมาข้างนอกเพื่อจะมาหาข้าวกล่องด้วย อยู่ข้างในก็ยังดีแล้วถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้งแจกไปเลยครับ จะได้คนละ10ถุง20ถุง10รอบ20รอบไม่คุ้มหรอกครับ มันกินจริงๆ มันใช้จริงๆนะครับ เสื้อผ้าอาจจะเพลาลงหน่อย ถามว่าเสื้อผ้า ผมก็ยังมีอยู่ประมาณเกือบๆ 200-300 ตัว งั้นเสื้อผ้าตอนนี้อย่าว่ากันนะ บางทีบางคนเอาไปปั๊บนี่เอ๊ะทำไม วันก่อนเขาเอานี่ก็เอาไปใหม่ทีแล้วเพราะเสื้อผ้ามันไปขุดเลนขุดโคลนแล้วไม่มีที่ซักด้วยซักไม่ทัน เสื้อผ้าก็เละเทะไม่มีน้ำซักน้ำล้างก็มาขอเสื้อผ้าที่เราบริจาคไปชุดใหม่มาก็ต้องให้เขาไป เพราะเราเข้าใจว่ามันซักไม่ได้แล้วจะอยู่ยังไงกินนอนยังไงอ่ะ ก็ต้องเก็บไว้ก่อน เก็บมีขี้โคลนขี้เลนติดตัวเหม็นๆไว้ก่อน งั้นอันไหนสะอาดกว่าก็เอาไปใส่ และอนาคตมีขยะเสื้อผ้าก็ได้ขยะที่เสื้อผ้าจมเลนโคลนเหม็นๆอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่จงใจทิ้งเพราะว่าสิ่งของที่บริจาคมาจาก ABAC ก็ดีจากวชิราวุธก็ดีนะครับจากสมาชิกหลายคนก็ดีเนี่ยจากเพื่อนมาออกก็ดีปั๊บเนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่สะอาดแล้ว ถ้าไม่สะอาดผมคัดออก เอาไปซักต่างหากอีกทีหนึ่ง งั้นใส่ได้เลย แต่ถ้ามันเลอะขึ้นมาปั๊บก็อาจจะ เละเทะแต่ทิ้งไม่มีแน่นอนนะครับที่เห็นทำเสื้อเหมือนเสื้อลาวแขวนเลยใครอยากได้มันเลือกเอาไปใส่ได้เอาไปใส่เลย ตอนนี้เข้าหน้าหนาว อากาศเย็นแล้วครับ เดี๋ยวเสื้อหนาว ผ้าห่ม วันนี้ย้ำว่าตอนนี้ถ้าถามว่าจำเป็นในพื้นที่เนี่ยผมมอง2อย่างคือ1 หม้อไฟฟ้า หุงข้าวกินทำกินได้2มุ้ง กันยุงกันแมลง ปูพื้นยังเห็นหลายคนใช้เสื่อปูบางคนมีซื้อที่นอนปิกนิกบางคนก็ใช้ ถุงอาหารนะครับถุงอาหารหมาถุงข้าวเนี่ยปูนอน แต่มุ้งไม่มีนะครับรบกวนคือ พลั่วก็ต้องการใช้ตักดินมันต้องการทุกอย่างหมดแหละแต่ถ้าต้องการจะ ลดเรื่องของ กล่องข้าวกล่องโฟม ต้องการป้องกันโรคระบาดก็มุ้งกับหม้อข้าว นะครับ แต่ทุกอย่างต้องการหมดเพราะมันไปทั้งบ้านเลยนะ แล้วก็เชื่อว่าปีใหม่นี้ก็ยังไม่เฮเท่าไหร่หรอกครับ บางคนจะเฮได้แต่ผมเชื่อว่าหลายหมื่นคนก็ยัง เศร้าเรื่องบ้านพังเรื่องความเสียหายที่ต้องมาหาซื้อของใหม่อยู่ดี แล้วก็รบกวนฝากแค่นี้ครับเพียงจะบอกว่า ช่วยกันเยอะๆอนาคตถ้าเราเดือดร้อนมั่ง ก็เผื่อบุญกุศลที่ทำไว้เนี่ย จะมีคนกลับมาช่วยเราบ้างเท่านั้นเอง ผมก็คอยหม้อมาใหม่ที่3ที่4นะครับพอดีตาเจ็บพอดี มีเรื่องของที่เชียงใหม่ โอ้เรื่องการวางผัง คนสำคัญที่มีแรงจะช่วยเรากับโดนซะเอง งั้นถ้าคนที่สามารถมีศักยภาพมีจิตสาธารณะ ช่วยเราได้โดนซะเองก็ต้องไปช่วยเหลือเขาเหมือนกัน เพื่อให้เขามีกำลังใจ ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปสวัสดีครับ